สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันนะคะกับเอิญนะคะคัดรถสวยย่านมีนบุรีสำหรับวันนี้นะคะเอิญจะพาทุกคนมาดูรถนะคะ เข้าใหม่เป็นคันนี้เลย MITSUBISHI TRITON 2.5 นะคะ เกียร์ธรรมดาเป็นกระบะหัวเดี่ยวนะคะ ได้รถสีบรอนซ์ไปใช้งานเลย สวยๆ สภาพเดิมๆ ได้รถปีใหม่ 2020 ไปใช้งานด้วยเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานในช่วงนี้อยู่นะคะคันนี้ราคาดีจับต้องได้แน่นอนนะคะ ที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะ มีเครดิตไม่มีเครดิตนะคะ โทรมาสอบถามรายละเอียดกับเอิญก่อนได้นะคะ ผ่านเบอร์โทร 0971693884 ได้เลย ก่อนรับชมนะคะ เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวจะพามาดูบอดี้นะคะ ภายนอกภายในตัวรถกัน สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวไฟหน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำแบบนี้เลยดำด้านนะคะ มีช่องใส่ไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ต้องบอกก่อนใครที่ซื้อรถกับเอิญนะคะ เดี๋ยวเอิญแถมไฟตัดหมอกไปให้ด้วยเลยนะคะ คู่หนึ่งนะ นี่ สวยๆเลยนะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมล้อกระทะนะคะ หัวน็อต5รูได้ในส่วนของยาง Bridgestone นะคะ ปี 2021 สัปดาห์ที่ 23 ไปใช้งานด้วยเลยนะคะ ล้อเดิมๆนะคะ ตัวยางก็ถือว่าใหม่กริบเลยด้วย นี่เลย ไฟเลี้ยวกระพริบด้านข้างตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวรถที่เป็นหัวเดี่ยวนะ ควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจนะคะ นี่ ด้านหลังท่านท้ายนะคะกว้างๆแบบนี้เลย ให้เห็นกันเลยนะคะ ว่าบอดี้เขาเดิมๆแบบนี้เลยนะ ด้านหลังตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟด้านท้ายเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับตัวด้านท้ายที่มีโลโก้ของตัว Mitsubishi อยู่ด้านหลังด้วย โลโก้ไททันอยู่ครบเลย ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลย นี่เปิดด้านหลังให้ดูกัน น็อตเดิมนะคะ ไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะ น็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดเลยด้วย ให้เห็นกันเลยนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมท้ายเดิมๆนะคะ ไม่มีโดนมาแน่นอน นี่น็อตเดิมๆเลย พื้นที่แม็กไลเนอร์ด้านท้ายกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย กว้างมากสวยๆเลยนะ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถไว้ใช้งานหรือว่าหากระบะหัวเดี่ยวไว้ใช้งานในช่วงนี้อยู่นะคะ ต้องแนะนำไม่ควรพลาดเลยนะ ราคาของคันนี้ดีมากๆนะคะ ภายในก็ดูเลยนะ ลูกค้าขาภายในเนี้ยบมากใหม่มากเลย น็อตเดิมๆนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ถือว่าสวยๆเดิมๆเลยนะ ให้เห็นกันเลยนะคะว่านี่ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 385,000 บาทนะคะไททัน 2.5 GL ตอนเดียวนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ถ้าเกิดกู้ฟรีดาวน์นะคะ ค่างวดอยู่ประมาณ 7,772 งวดนะ รุ่นนะคะ ปี 2020 นะคะ สีเทาเครื่องดีเซลนะคะ ไมล์ 81,000 กิโลเมตรนะ นี่เลย สวยๆเลยนะคะ ภายในนะคะมาพร้อมแอร์นะคะ ที่จะได้เป็นแบบ manual นะคะ แล้วก็จอวิทยุนะคะ ของคันนี้ก็ใส่นะคะในส่วนของ CD ได้นะคะ แล้วก็ตัวรถนะคะมี FM AM มาให้ด้วย มีเกียร์ธรรมดานะคะ มาพร้อมกับช่องเก็บสัมภาระนะคะ แล้วก็ สำเนารถนะคะของคันนี้นะ รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ นี่เครื่อง 2005 นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องดีเซลด้วยกระบะบรรทุกนะคะ คันนี้เป็นแบบไม่มีหลังคานะ นี่เลย สำเนารถนะคะ เล่มไม่ช้ำนะคะ คันนี้ภายในกว้างๆนะคะ เพดานด้านบนใหม่เอี่ยมนะคะ ไม่มีช้ำเลย มีที่บังแดดมาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับสติกเกอร์ที่ยังแตะอยู่ครบเลย นี่ มีม่านบังแดดมาให้พวงมาลัยนะคะ มีถุงลมนิรภัยมาให้ด้วย พร้อมกับตัวโลโก้นะคะ Mitsubishi อยู่ตรงกลาง พวงมาลัยไม่ช้ำเลยนะ เป็นรถใช้งานนะคะคันนี้เข้าศูนย์นะคะ เช็คระยะตลอดเลย นี่ ภายในนะคะ ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนัง สวยๆเลยนะ เกียร์ธรรมดาด้วยนะคะ ใครได้ไปนะคะ บอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถที่เอาไว้ทำมาหากินนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยู่ในกรุงเทพก็สามารถออกได้นะคะ มาดูรถมาทดลองขับก่อนได้เลย เดี๋ยวเปิดตัวห้องเครื่องให้ดูกันนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะ พามาดูนะคะ ห้องเครื่องนะ ให้เห็นเลยนะคะ ว่าเครื่องเดิมๆเลยนี่ มาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ อยู่ครบหัวน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอด เลขตัวรถยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะ น็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีไขไม่มีถอดเลยด้วย สภาพคือสวยมากเลยนะคะสำหรับตัวรถนะคะไททันคันนี้นะ เป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ นัดมาดูรถก่อนได้เลยที่เสรีไทย 70 นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถ MITSUBISHI TRITON นะคะ เครื่อง 2.5 GL ปี 2020 คันนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญได้นะคะ ผ่านเบอร์โทร 0971693884 ได้เลย แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ คลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อนด้วยนะคะ จะมาอัปเดตสต็อกรถให้กับทุกคนได้รับชมอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ